สำหรับคำถามวันนี้ครับนัทครับ มีลูกค้านะครับ อยากสร้างนะครับ SolidWorks Weldment นะครับ ที่เป็นรางแขวนชิ้นงานแต่ว่าเป็นแบบโค้งด้วยแล้วก็บิดตามองศาไปด้วย
ครับ อืมครับพี่
นะครับใน SolidWorks Weldment สามารถทำได้ไหมครับคุณนัท
จริงๆสามารถทำได้นะครับ อาจจะต้องใช้เทคนิคเข้ามาช่วยนิดนึงนะครับ
อ่า
เราไปดูใน
อ๋อ
ซอฟต์แวร์กันเลยนะครับผม
อ่า ครับ
โอเคนะครับ ลักษณะงานนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ลักษณะงานจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าผมมีรางนะครับ เป็นรางเลื่อนอะไรบางอย่างก็แล้วแต่นะครับผม
อืม อืม
โอเค ผมจะลองนะครับเดี๋ยวผมลองโชว์ขึ้นมาดูก่อนนะครับ ลักษณะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ บิดโค้งนะครับ
ใช่ก็เป็น SolidWorks Weldment แล้วก็บิดแล้วก็โค้งด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการทำดีกว่านะครับผมนะครับ
ใช่ไหม
ก็ทำการนะครับ ใช้คำสั่ง weldment ขึ้นมาเลยนะครับเราก็มีโปรไฟล์แล้วนะครับ ก็เข้าคำสั่ง weldment นะครับผมแล้วก็เลือก structure ขึ้นมานะครับ
ครับ
จากนั้นผมจะใช้เป็น H-beam นะครับผม มี standard มากมายเลย สามารถเข้าไปโหลดได้ใน solidworks นะครับผม โอเค ผมเลือกเป็น H-beam นะครับผม
เป็น H beam โปรไฟล์นี้ต้องทำอะไรใหม่ไหมไม่ต้องหรือโปรไฟล์เดิมที่เราเคยใช้อยู่ทุกวันนี่แหละ
ไม่ต้องครับ ใช่ครับผมโปรไฟล์เดิมเลยนะครับ
อื ม อือฮึ
โอเค เดี๋ยวผม สามารถใส่เข้าไปเลยนะครับ ผมลองใส่เข้าไปเลย โอเคนะครับ ใส่ลากยาวไปเลย ลักษณะที่เราต้องการบิดนะครับ แนะนำนิดนึงนะครับสมมุติว่าผมต้องการบิดช่วงนี้นะครับ ให้เลือกแยกเป็นกรุ๊ปอีกกรุ๊ปหนึ่งขึ้นมานะครับ ผมลักษณะนี้
คือไม่เลือก
นะครับ
continue
ใช่ครับเลือกแยกกรุ๊ปไปนะครับ
แยกกัน นะครับ
โอเคนะครับ ผมก็จะสร้างชิ้นนี้นะครับเป็น บิดองศา angle นิดนึงนะครับผมลักษณะนี้นะครับ มาดู option ด้านล่างนะครับ ตัวบิดองศาเนี่ยเขาจะสามารถใส่เป็นแยกกรุ๊ปได้นะครับของผมก็
แต่ละกลุ่ม
ใช่ครับ ผมเลือกเป็นกรุ๊ปที่3นะครับ บิดไปประมาณ 10 องศานะครับผม โอเค ลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะได้ชิ้นงานที่บิดแล้ว
อื ม
ลักษณะนี้นะครับ ตัว Weldment Profile เนี่ยมันไม่สามารถสร้างในลักษณะของงานบิดแล้วก็มาต่อกันได้
อ่ะฮะ
นะครับ ผมอาจจะใช้ฟังก์ชันช่วยนะครับผม
ใช้ฟังก์ชันไหนครับ
ทีนี้ผมจะใช้ฟังก์ชัน loft ในการช่วยนะครับผมในการบิดองศาของตัวโปรไฟล์เรา
ก็คือหน้าตัดสองหน้าตัดที่แตกต่างกันทั้งระนาบทั้งองศาก็สามารถที่จะบิดหากัน
ถูกต้องครับพี่ใช่ครับ
นะ ป่ะ
ผมก็เข้าคำสั่ง loft เลยนะครับ
ไหนทำให้ดู
โอเค จากนั้นเราก็เลือกโปรไฟล์ของเราเลยนะครับ โปรไฟล์ที่1นะครับผม เลยนะครับผม โอเคจากนั้นก็เลือกโปรไฟล์ที่2นะครับ จะสังเกตเห็นลักษณะเป็นงานบิดแล้วเนาะแต่ว่าตัวนี้นะครับให้เลือกตัว
อืม
start นะครับนิดนึงนะครับ ให้เลือกเป็น tangent นะครับ เนื่องจากว่าผิวนะครับเขาจะทำการ tangent กับผิวเดิมนะครับผม
ครับครับ
โอเคทำทั้ง ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับผม
ทั้ง start แล้วก็ end คือผิวไม่ได้ continue ได้ต่อเนื่องจาก
ใช่ครับผม
structure เดิม
ใช่ถูกต้องครับ
ไป
อีก option หนึ่งนะครับในลักษณะที่โปรไฟล์เรานะครับมี tangent นะครับให้เราเอาเครื่องหมายถูกตรง merge tangent face ออกด้วยนะครับถ้าเป็นลักษณะ curve โค้งๆนี้ผิวเขาจะ merge รวมกันเป็นผิวเดียวกันนะครับจะไม่สวยนะครับผม
อ่า
โอเคนะครับแล้วก็กดถูกได้เลย เราก็จะได้โปรไฟล์ที่เป็นลักษณะบิดโค้งแล้วนะครับผมถ้ามาดูในงาน Assembly เราเนาะนะครับผมกลับมาดูในงาน Assembly นิดนึง ลักษณะนี้นะครับเราก็สามารถได้รางนะครับที่วิ่งไปในลักษณะบิดนิดนึงได้เลยนะครับผม
เป็นรางหิ้วของอะไรก็ว่าไปนะแล้วแต่เลยอยากได้องศาเท่าไหร่บิดโค้งเท่าไหร่จัดไปนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ option นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่
ครับ